ให้ผู้อาวุโสก่อนค่ะ
เปิดเพลงเปิดเพลงหาวิดีโอก่อน
เอามา
อ่ะแฮะ
ฟังไหน
ไปไหมเด็กเลย
โอ้ยมันมีแขนเลยอะ
อ่ะแต่แต่แต่
แทมแทมแทม
หมายเลขสองหมายเลขสองของใคร
ของใครของใครหมายเลขสอง ไข่เจียว
โอเคหมายเลขสองหมายเลข
มาที่ไทยเห็นไหมไปไปรับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปนำ
โอเค
เอากล่องหนึ่งถ่ายรูปนำ
เขาต้องทานตอบก็ได้เอา
ของพี่จอรี่ได้ของเจียวซี่นะคะ ฮะจอยดิคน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 อย่าอย่าแห้งอย่าแห้งมันทีเนี้ยเบอร์โอ้มังกรไหนของฉันอันนี้
อ๋อต้องยิ้มด้วยตัวนี้
แมน
เต็ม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 
เอาเองเอา
แมนแมน
เอาคนต่อไป คนต่อไปจ้า
หมายเลขหกออ่านก็บอกอ่าน
เอาออ่างครับออ่างสองหมายเลขหกเขาจะบอกว่าหมายเลขสี่นะ
รู้เขามากูโหยว่าบ่บอกกับไผเลยนะ
อ่าน
หนึ่งสอง
อะไร
แทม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 
ไอ้หัวของเจ้าก่อนเป็นเราผู้
หมูตุ๋น
อ่ะอ่ะอ่ะมามา
เยี่ยมอะไรของฉัน
หมูตุ๋น
แทม
และเป็นหมูตุ๋น
หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง
หมูตุ๋น
หมายเลขสี่
เอาให้พร้อมเหรอ
ของพี่จอย
ของใคร
ของพี่จอย
เอาใครเลขสี่
สลับกัน
อ่ะค่ะ
ไอ้เป็นหมูตุ๋น
มาตื่นแต่เลยหนึ่งสอง
เนี่ยเยี่ยมเป็นหมูตุ๋น
ไม่ได้จับ
ไอ้เป็นหมูตุ๋น
โอ้โอเคโอเคมุดตุ๊ดโอเคมุดตุ๊ดนะ
อ้าวต่อไปจะเป็นใครเหรอ
แล้วทีนี้ก็ใครยังไม่ได้จับ
กันเออเอา
ครับรู้ท่านถือของเจ้าของกับ
น้ำกันเอารู้น้ำกัน
อ่ะลุนลุนลุน
แทมแทม
ของ
ตามนะ
เพียงได้สามแป้งไง
เอาคุณ
มอบก่อนมอบก่อน อันนี้มอบให้อันนั้นก่อน
อ่ะ
อ่าทีนี้อาเจ๊ใจมอบให้น้องปลอบ
อ่ะ
อันนี้ของพี่จอยนะคะจอจานนะคะ
จอจานจะได้อะไรคะ เอาเลยค่ะทึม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 
อันนี้มันไม่มีเสียง เดี๋ยวแกมาได้
จิวเวลรี่
อุ้ย
จิวเวลรี่
อุ้ยพี่ระวังโดนสองนะลูก
ไปในห้อง ไปในห้องใส่คือท้องครับ
ใส่ทอง
ใจละแม่
เอาใส่ท่ออาหารกับท้อง
อะไร
ร้อนสัน
แจมสามแจมอุ้ยเจลลี่
อ่ะ สามเจียว เออ โอ้อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย อ๋อ เจลลี่
โอ้น่ารักมาก
คือเป็นแต่เสียมาติดแล้ว
ครับ ตัวนี้ ตัวนี้
อันนี้ได้ของพี่ชายค่ะ
อุ้ยนี่เอาเอา
ระวังแตกนะคะ
พอพอทหารใช่ไหม
ใช่
ระวังแตกนะจ๊ะ
เฮ้ยมันต้องหาเราต้องหัวเราะไหมเราต้องหัวเราะพี่ขอร้องคนได้มันจะไม่หาพี่จบ
แล้วเปิดแล้วแตกจ้ะ
สู้หรือเปล่าวะ
อุ๊ยอุ๊ยไม่ใช่ยิดชู ซออ๋อคิดชู
โอเค
เอา
โอ้
อันนี้แน่อะไร
อ้าวของเป๊ก
อันนี้วิดีโอหรือ
อ
อะไรของใคร
อ่างของกิม
อันนี้วิดีโอหรือรูป
ออ่างของกิมนะวัว
โอเค เอา
คือสีแบบสวยงามขออนุญาตเยี่ยม
เปลี่ยน แกะแบบรีบๆเลยค่ะ
ไม่จากงานเอาเลย
ขอแกะแบบไม่สวยเลยนะไอ้
อ่า
วงหน่อยอีหลีป่ะออ่าง
อึ่งอ่าง เฮ้ย
อุ้ย
โอ่งมังกร
จะเต้นไหม
มีอะไรบ้าง
อ๋อโอชิ
โออิชิ
เอ
อิชิตัน
ออีชิตันโออิชิเมียน
องุ่นองุ่นอีกอีกยังมาเบิดยังมาเบิด
อาโม
โอโม
โอโม
โอโม โอโม
โอโม
โอโม
โอให้โอเอ
ถอยแน่นอน
ออ่าง
ออ่าง โอ่งมังกรโอ่งแดงโอ่งขาวโอ่งเขียวโอ่งดำ
หรือว่าจะเป็น
เยอะเลยเลือกไม่ได้หนิ
อึ่งอ่าง
ว่าแต่ว่าเราแปลกๆอยู่เราไปลอยคอในห้องน้ำแปลกๆอยู่
ยังวะยังวะห้าอยู่หรอห้าอยู่หรอ
เราไปแอบคอย
ว่าห้าอุ้ยยังมาโอ้ยอีที
ตามกล้องใส่
โอ้ยอีที
ตามกองเลย
อีรีบอก
เหรอ
เวลาไปบอกอยากขออ่างคือกันได้
โอ่งหรือเปล่า
ก็เอามา
ดีนะดีนะเจ้าบ่บอกไฟพร้อมเนี่ยท่านข่อย
หลอกหรือเปล่า โอ้ โอ้ยชีบอก
โอ้ยดี
โอ้ยชีโออ่างโออ่าง โอ้ยชีไอ้หยว
ของพี่
จอจานค่ะ
จอจานอียังจอจานมันกันไหนจอจานน้ำกัน
จอจานก็จอจาน จอจาน
พี่จอยได้ใช้แน่นอน
ข่อยเห็นแล้ว แหลกอันนี้มั้ย
อะไรวะ
ตัดออกก็เห็นเลย ดึงไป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 ยังไงวะบอกแม่นี่เป็น
เจลลี่อ๋อ
กินเจ ว้า
พี่จอยดีว่ะว่ามันมีจอยว่ะ
เป็นอะไรที่บอกกับพี่จอยบ้าง
อะไรอะไรเจ็บคออ่ะ
บ้านแรง
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ปอปลาของป๊อป
ปอปลา
ปอปลาอ่ะปอปลาจะได้อะไรปอปลา
ใจบ่ แป้งแป้งไหม
เอาเลี้ยงมา
ธรรมดา
ปอปลาแต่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 หาเอาแก้ว
จัดจัดดมก่อนดมก่อน
ว่า
ป๊อปคอร์น
เฮ้ย
ฮึฮึ
เอาตรงใช่ไหมเหรอ หรือว่า
แก้วป๊อปบ๊อบ ป๊อปเหรอ
วาย
อะไรอ่ะ
เอาเอาออกมาก่อน
ไหวปอปลา
เอาออกมาก่อนนี่แหละ
คืออะไรอ่ะ
เอาออกมาก่อน
เอารุ่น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 
โอ้ยบอก
มาเป็กเล่าค่ะ
เด็กเล่าโอเค